คนได้พบเห็นและรู้จักท่านในวันนี้ ดูช่างเป็นภาพของบุคคลที่มีความสงบ เยือกเย็น อ่อนโยน และอบอุ่น ไม่มีเค้าเดิมของความก้าวร้าวเกเร ที่ได้รับจากคำบอกเล่าในอดีตแต่อย่างใด
ผมเกิดมาก็โตขึ้นในบรรยากาศของการต่อสู้การรบนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเองก็ค่อนข้างจะ ก้าวร้าวค่อนข้างจะอยากจะสู้อยากจะรบกับคนอื่นเขาด้วยนะครับ แต่ถ้าว่า เป็นคุณพ่อผมเนี่ย ช่วยมากทีเดียว
อือฮึ
นะฮะ คุณพ่อเป็นตัวอย่าง ให้เราได้ดูตลอด
ค่ะ
นะฮะคุณพ่อขยันถึงแม้ จะมีการทิ้งระเบิดคุณพ่อก็ไม่ไม่หนีงานไม่ไปไหนนะครับก็ยังคงทำงานคุณพ่ออยู่ในกระทรวงศึกษาธิการ เราก็ได้เห็นความขยันความตั้งใจความเสียสละ นะฮะแล้วก็คุณพ่อไม่มีรถยนต์ไม่มีอะไรจะขี่จักรยานไปทำงานทุกวัน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ประหยัด แล้วก็ อยู่อย่างเรียบง่ายตลอดเวลา นะฮะเสร็จแล้วก็ถือว่าโชคดีมากที่คุณพ่อจะเล่านิทาน ให้ให้เราฟังตลอดเวลานะฮะก่อนจะนอนจะเล่าสองเรื่องทุกวัน นะฮะเป็นนิทานที่มีคุณธรรม นิทานธรรมะ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยปลูกฝังสิ่งที่ดีที่งามให้ นะครับ แต่เสร็จแล้วพวกเราก็ต้องอพยพกันไปที่กรุงปารีสตอนผมอายุเก้าขวบเอง เพราะคุณพ่อ ไปทำงานที่องค์การสหประชาชาติองค์การยูเนสโก ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาก็ยืมตัวไปจากรัฐบาลนะครับนะฮะแล้วคุณพ่อก็พาพวกเราทั้งครอบครัวไป แต่พอไปอยู่ที่นั่นนั้นเด็กฝรั่งเขาซนมากครับเราก็ซนไปด้วย <laughs> นะฮะซนไปด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะเกเรเพราะว่า เด็กฝรั่งเขามักจะแกล้งเรา เห็นเราเป็นคนต่างชาติก็แกล้งเราอะไรต่ออะไรผมก็สู้กลับนะฮะ แล้วก็ ทะเลาะวิวาทกันต่อยกันตีกัน
โอ้โฮ เรียกว่าไม่ยอมเลยใช่ไหมคะ?
นะฮะ เราก็ไม่ยอมแพ้เขาเขาก็ไม่ยอมแพ้เรา
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเกิดมาในช่วงสงครามโลกนะฮะมันก็เลย มีความรู้สึกอย่างนั้นเสร็จแล้วอพอคุณพ่อโดนเรียกตัวกลับมารับราชการต่อ นะฮะคุณพ่อก็ตัดสินใจให้ลูกๆสองคนย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ พี่ชายอยู่เมืองหนึ่งผมอยู่อีกเมืองหนึ่งแล้วเราก็เข้าโรงเรียนประจำ คนละโรงเรียนไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็โตขึ้นมาตามลำพัง แล้วก็นิสัยที่เกเรจากประเทศฝรั่งเศสก็ทำให้เกเรต่อทะเลาะต่อกับพวกชาวอังกฤษเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นแชมป์มวยนอกเวทีนะครับแล้วก็ในที่สุดคุณครูบังคับให้ต่อยในเวทีเราก็กลายเป็นแชมป์มวยในเวทีไปด้วยเพราะว่าเด็กๆเขากลัว เขารู้ว่าพอออกไปนอกเวทีเมื่อไหร่ก็โดนโดนเตะเมื่อนั้นนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าต่อยกัน
อือฮึ
สรุปแล้วก็เกเรไปเรื่อยๆจนถึงอายุสิบห้าครับ
อือฮึ
นะฮะ
อ้าว แล้วเลิกเกเรได้ยังไงอะคะ
มันก็เป็น เหตุการณ์ที่เรียกว่ามหัศจรรย์นะครับ คือช่วงดึกกลางดึก ตอนนั้นอยู่ในโรงเรียนกินนอน มันตกใจตื่นขึ้นมา แล้วมันเห็นแสงสว่างจ้าทั่วไปหมด และในขณะเดียวกันมันก็รู้สึกว่าเราได้ยินเสียงคุยกับเรานะครับเรียกชื่อผมสามครั้งอาจองอาจองอาจองทำไมถึงทำอย่างนี้ นะฮะ ผมก็ตกใจนึกว่าเป็นผีนะครับแต่ก็เป็นเด็กใจแข็งอยู่แล้วก็บอกอย่าไปสนใจเรื่องผีก็เลยนอนหลับต่อ
อืม อือ
แต่เสร็จแล้วมันเกิดขึ้นอีกสามคืนครับรวมแล้วเป็นสี่คืนติดต่อกัน นะฮะ
อืม
พอพอมันเกิดขึ้นอย่างนั้น ก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มีสาเหตุอะไรที่เป็นอย่างนั้นก็เลย คิดว่าสงสัยเป็นเพราะว่าเราเป็นคนเกเรนะฮะแล้วสิ่งนี้มาเตือนเรามาช่วยเหลือเราให้เราปรับปรุงตัวเอง นะครับเพราะว่าที่ที่ได้ยินคำถามก็คือทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม
ก็เลยมานั่งคิดพิจารณาตัวเองแล้วก็รู้ตัวว่าเราเป็นเด็กเกเรนะครับก็เลยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตอนนี้จะเปลี่ยนยังไงเราก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เลยไปหาคนที่จะให้คำปรึกษาให้กับเราครูในโรงเรียน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอยู่คนเดียวที่สนใจทางด้านจิตใจทางด้านอะไรก็คือบาทหลวงครับบาทหลวงในโรงเรียนเพราะเป็นโรงเรียนของชาวคริสต์ผมก็ไปหาบาทหลวง แล้วก็ท่านก็บอกอ้าวไปไปสวดมนต์ด้วยกันในโบสถ์ผมก็ไปนะครับเสร็จแล้ววันหนึ่งก็เกิด ปัญหาขึ้นมานะครับคือบาทหลวงกำลังสอนเรื่องการสวดมนต์ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าพอพวกเราจะสวดมนต์เข้ามาในโบสถ์พร้อมกันสวดมนต์เปล่งเสียงดังพร้อมกัน
อืม
ผมก็เถียงท่านบอกว่าไม่ใช่นะครับการสวดมนต์มันมาจากใจเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปล่งเสียงดังก็ได้ ตอนนี้บาทหลวงท่านไม่ต้องการให้คนกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ของตัวเองนะครับต้องการให้เข้ามาในโบสถ์พร้อมกันท่านก็เลยโกรธผม
อืม
โมโหผมนะครับแล้วก็ตะโกนเสียงดังลั่นเลยออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้นะฮะผมก็เสียใจมากเลยน้ำตาไหลนะครับเพราะว่าก็ตั้งใจที่จะศึกษาแต่โดนท่านไล่ออกไปก็เลยไปหาอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าเธอใจเย็นนะเดี๋ยวให้บาทหลวงใจเย็นก่อนนะตอนนี้เข้าไปที่ห้องสมุดไปศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็เลยเข้าไปที่ห้องสมุด ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะอ่านเรื่องอะไรดีนะครับคิดไปคิดมาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราเป็นชาวพุทธนะก็น่าจะมีอะไรดีๆในพุทธศาสนาก็เลยไปหาหนังสือเท่าที่เขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาในห้องสมุด อ่านไปก็เจอบทความเกี่ยวกับเรื่องการฝึกสมาธิ
อืม
พอเจอตรงจุดนี้เองครับก็รู้สึกว่าใช่ละนี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกต้องปฏิบัติ นะมันรู้สึกขึ้นมาเองก็เลย
อืม อ๋อ
เริ่มฝึกเริ่มปฏิบัติด้วยตัวเองครับ พอฝึกไปได้เดือนหนึ่งมันเกิดความสงบนะฮะ แล้วมันก็รู้สึกสบายใจมีความสุขมาก แล้วมันก็เลยเลิกทะเลาะกับคนอื่นเลิกเลิกที่จะไปต่อยกับคนอื่นใครจะมาด่าเราว่าเราเราก็ยิ้มของเราเราไม่ไม่วิตกกังวลอีกแล้วเพราะว่าเรามีสมาธินะครับ
อืม
ตอนนี้พอฝึกต่อไป